สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับ วันนี้ป้าตาเฮ้าก็ทำการ คั่วปลาบึกครับผมปลาบึกหน่อยครับ ขนาดเจ็ดแปดโลพอดีกินพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เฮ้าคั่วให้พ่อบ้านพ่อบ้านของ พ่อบ้านบรรดาลนะครับ พ่อบ้านเคคนสั่งสองโตนะครับผม อ่า จะได้เฮ้าคั่วไปกินนะครับผม พี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่ ครับพอครัวเฮาครับทำการชำแหละครับ เป็นตอนเป็นตอนครับ ซอยจุซอยจุ่มพี่น้องเอ้ย เห็ดปลาจุ่มนะครับผม สิแซ่บสำไดมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิเฮ็ด เมนูอีหยังแหน่ครับผมมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าครับคือเก่า
เขียงมันจะบาบ่
ครับมื้อนี้เฮาต้มปลาบึกหม้อบักใหญ่พี่น้อง
เออ กระดูกมันก็จะ
น
กระดูก
ี่
กระดูกเอาไว้
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กระดูกเขาของพอตัว
สุขุสุขคนครับ
มันถุงถุง
โอ้ นี่แห้งแล้ว
เออทางเห็ดจังซี่
มากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
กระดูกกระดูกเส้นอะไร
คือเก่าคือเก่าพี่น้อง ปลาตะปลาโตยเวลปลาสดครับ
กระดูกเส้น
ไปใส่เบิดอะ
เพิ่นไปเอิ้น
แล้วเป็นนี้
สีภรรยา
บ่อัน
พ่อบ้าน
มีดบ่เลือด
ที่ทันนี้จะก็มาดอก เอาเอาเอาหัวหน้ามากินข้าวไอ้มามา
อาจารย์ตัวนี้เอาเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ไปพยาบาลที่เนี่ยเนาะ
อืม
น้ำบ่ถือเออ
อืม
แล้วลูกพี่
ใช่หรอบอดได้ไหม ได้หรอบ่
ก็ว่าลงหัวแบต
อร่อยอะ
ขักบ่
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสุภูทุกคนครับ
แซ่บเลยน้ำซุปอะ
อะไรก็เอาตัว
นี่ครับมากินต้มปลาบึก
เอาให้เด้อ
เรื่องนี้ต้องพอ มึง เบิ่ง
นี่หว่าตัว
ทำไมมันแซ่บอย่างนี้
มีแห้งยาวๆเลย
เกิดมาไม่เคยเห็นของแซ่บแบบนี้เลย
นั่นหย่องกินหย่องอยากก็เป็นได้หล่ะกำแพงข่อย แซ่บปะล่ะ อืมหน่องข้าวหวานมาแซ่บ
โดย
เกิดมาบ่เคยกินเพิ่นว่ะ โอ้ย
ปลาปลาตัวใหญ่กว่าหนูบ่เคย
เราไปกิน
ปลาตัวใหญ่
กิน อาย
บอกเลขปลาตาในที่ปลาตาสิอันจัดให้
นี่คือเบา
โคตรบริจาค
เรื่องเรียงเรื่องเบอร์
อืม
มันมี
เดี๋ยวจะเอามีอยู่
เนี่ย
มีอยู่จานเอาไม่สอนอีกอันนึงก็
ครับเออ
นะครับพี่น้องกินข้าวพี่น้อง
มายังกินเผ็ดเลย
อืม
เก่ง
จวดร้ายจวดร้าย
กินเบิดตุ่มผ่านตุ่มเอาอยู่ความสุข
อีอย่างดิ
ประมาณที่เก่าครับผมแซ่บปะครับ
ครับ
เออ
เอาเบิดผัก
แซ่บด้วย
ส่วน ส่วน
สุดปลาตา
อาหารเช้านี่บ่กินดอก
อืม
อะไร
ก็มาเฮ็ดกินแต่อยู่หั่น
อืม
ตัดตัด
คำนำคำหวานมาแสบแห้งมาสั่น
ไม่อาขึ้นนอนบ่
อืมคือนอดมาสั่น
สินอน
เอ้าเดี๋ยวมาได้จ่าย
มาที่หากินต้มปลาบึกผัวหนาวบ่
เราสิเราสิมากิน เราหนาวเราเนาะ
อืมสงสัยหนาว
ลูกก็ดีค่ะ
บ่ตักมัน
ลูกว่าแม่เลย
อืมคำหวานครับ
นี่
ตาเวอ
นี่ป้า
เรื่องขาวพี่น้องเด้อแสบหลาย น่ะอืมคำหวานก่อน
นี่เก็บเขาเอาบ่
บ่บึกโซเชียล
อืม ไปบ้านครับแสบพี่น้อง
พ่อ
หืม
ขอบคุณครับ
ไปซับไปอีกค่ะ
ไม่ใช่ล่ะตักเอาไหม
ขอบคุณกันเด้อครับผม
เอาเดเด
เอา
ฮัดเดอยู่แต่เด
ปลาบึกแสบๆพี่น้อง
นี่บ่ นี่บ่ตัวนี้บ่ แม่นบ่
ครับสวัสดีครับ